อ่ะแม่ฟรีนขาขอแซวแม่ฟรีนก่อนเลยแฟนนางงามเขาบอกว่าวันนี้จะเป็นการเขาเรียกว่า เจอกันเขารอซีนประกบอีกหนึ่งรอบระหว่างแม่ฟรีนกับแม่แอน
ไม่เห็นเหรอจัดเต็มแล้วเนี่ย
<laughs> ยังไงแม่
คือ ลุควันนี้ก็ต้องเป็นลุคที่แบบใกล้เคียงด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแฟนนางงามผิดหวัง
อ๋อ อ่ะมาถามถึงเรื่องบิดหน่อย หลักล้านจริงไหม
โอ้โห
เอางี้บอสบอกไม่ต้องบิดให้เลย
อ่า ได้เลย
บอสโทรมาคนแรกเลยว่าให้เลยไม่ต้องบิดให้ priority คนแรกค่ะว่าเท่าไหร่1 ล้าน
อ่า
พยายามต่อแล้วไม่เป็นผล
<laughs> ถามถึงการรวมตัวกันสักนิดนึงทำไมถึงมารวมตัวกันคะ
ก็หลักล้านนี่แหละ
<laughs>
ง่ายไหม
เราเป็นคนตรงๆ
ง่ายง่ายอ่ะ
ถ้าหลักหมื่นหลักแสนเดี๋ยวทำคนเดียวแล้ว
อ่า
ใช่
ถ้าค่าลิขสิทธิ์หลักล้านคิดว่าค่าจัดงานจะกี่ล้าน
อ่าแล้วทำไมถึงต้องเป็นพี่เอสแล้วทำไมพี่เอสถึงต้องเป็นแม่ฟรีนแล้วก็แม่พีชี่
เพราะอะไรวะ
หนูพูดตรงๆนะเราเลือกคนที่จะหลีดไปด้วยกันได้
เออ
อ่า
ฟีน่ะชอบคนตรงๆแล้วก็ชัดเจนทำอะไรคือแบบจะได้แบบทำอะไรงานกันง่ายๆ
อ่า
แล้วเราอะคุยกันมานานแล้ว แล้วก็ถูกคอกัน แล้วก็พี่เอส
ถูกพูดตรง
เป็นคนตัดสินใจไวทำอะไรไวคิดเร็วทำเร็ว
อ่า
แล้วก็พี่เอสมีบางอย่างที่เราไม่มีคือพี่เอ
อ่า
สมีความแบบ เป็น creator ในตัว มีความเป็นผู้จัดการดารา
อ่า
มีความลึกในเรื่องของ connection ส่วนพิชชี่ก็มีเวลา มีแรง support นางงามที่ดีเนาะ
อ่า
พี่ฟินไม่ค่อยมีเวลา พอสามคนมา
ๆ
merge กัน มันก็เป็นอะไรที่แบบ พอดีลงตัว
มันเป็นโดยส่วนตัวเราสามคนคุยกันหลังบ้านตลอดแล้ว
อ่า
ใช่
เข้ากันได้เข้ากันได้หมายความว่าเวลาคุยกันไม่มีปัญหากันแต่เราไม่สามารถบอกได้ว่าเราคุย
ใช่
อ่า
อะไรเราคุยกันตลอด
อ่า แล้วพี่เอสกังวลไหมเพราะว่าแม่ฟรีนเขาเล่นใหญ่นะตอนแกนน่ะ
ชอบคนเล่นใหญ่
อ่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านั้นนะก่อนจะมาสมัครฟรีนะคนก็พูดมันถึงแง่บวกแหละแต่ไม่อยากจะบอกว่ามีครั้งหนึ่งก็ประทับใจมันเลยเรื่องหนึ่งเดี๋ยวค่อยบอกวันนี้ก็ได้ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอีนี่คบได้
อ่า อ่า
พอเรารู้สึกประทับใจปุ๊บอะเราก็จะวนเข้าหาก่อน
อ่า
แต่ก่อนหน้านั้นไม่ได้เข้าหาแต่มาปีที่แล้วมีจุดหนึ่งที่เดี๋ยวหลังเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยอีนี่จริงใจว่ะเขาเป็นคนจริงใจก็เลยชอบเขาสังเกตดูว่าเป็นคนกล้าเปิดเผยว่าเอ้ยฉันชอบนะแต่ก่อนหน้านั้นไม่ได้โพสต์นะแต่พอเราสัมผัสได้ว่าเอ้ยคนนี้จริงใจปุ๊บเนี่ยเราจัดเต็มที่เลย
อ่า อ่า อ่า
เขาจริงใจฉะนั้นเนี่ยชอบคนเล่นใหญ่แต่เราอ่ะด้วยความที่ข้อจำกัดหลายเรื่องไงมันทำให้ไม่เต็มที่คือคนละส่วนนะเราทำได้ส่วนหนึ่งเขาทำได้ส่วนหนึ่งเราเลย
อ่า หลายคนบอกว่าตอนนี้เหมือน MUT สระบุรีได้เปรียบเพราะว่าพี่เอสมีฟ้าใสอยู่ในมือ
ไม่ถามว่า ถ้าสมมติว่าฟ้าใสได้สมมติว่าฟ้าใสทำงานเนี่ยก็อาจจะเอาตรงๆเนาะให้ฟ้าใสรับงานเองเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวมันจะข้องเกี่ยวกันเช่นฟ้าใสเขามีโอกาสรับงานเยอะเนาะเพราะเขาไปอยู่ทีก็อาจจะต้องปล่อยเขาไปรับถ้าเขามาผูกติดกับเราเนี่ยมันเหมือนกับ
ค่ะ อ่า อ่า
มันไม่ดีอ่ะก็อาจจะสมมติว่าถ้าเขารับงานสมมุติได้รับงานของกองหรือรับงานของจังหวัดอื่นก็ต้องให้เขารับเองแล้วอ่ะเพราะว่าเราก็มาทำตรงนี้ดีกว่าแต่พี่ก็ยังสนิทกับเขาที่สามารถขอคำปรึกษาเขาตลอดเวลาได้เพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบ
อ่า อ่า อ่า
สมมติว่าถ้าเกิดเขาเป็นอยู่กับกองสระบุรีแล้วเขาไปรับงานจังหวัดอื่นคนอื่นอาจจะมองว่าเขาไม่แฟร์อะไรเงี้ยจะเนี่ยถ้าจังหวัดอื่นจะเพราะมีจังหวัดดิวมาเยอะมากเลย
เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะคือเป็นอดีต MUT อยู่แล้ว เ
ใช่เขาไม่ควร
อ่า
พราะฉะนั้นเขาก็น่าจะเป็นอะไรที่เป็นกลางก็มองแบบนี้
ใช่เป็นกลางใช่ไหมฉันก็ตอนนี้ขอถือบทบาทการเป็น
อ่า
PD ไปก่อน
อ่าแล้วแม่ฟรีนจริงไหมที่เขาบอกว่าเราอยากได้วีนามาก
จะพูดว่ายังไงดีอะ
แล้วมีจังหวัดไหนไม่อยากได้มีจังหวัดไหนไม่อยากได้
ถาม ไม่ มีจังหวัดไหนไม่อยากได้วีนาคือแต่ว่าเอาพูดตรงๆว่าถ้าสมมติว่าวีนาเลือกที่จะไม่ได้เลือกเรา
อ่า
เราก็พร้อมจะตั้งเป้าไปหาคู่แข่งวีนาเหมือนกันพูดตรงๆเพราะว่าพี่ฟินมาตรงนี้เพื่อที่จะมาแข่ง
อ่า
ฟีนมึงไม่ได้พูดตรงๆนะมึงพูดโคตรตรงเลย
เพราะว่าเรามาตรงนี้ว้าย
คืออันเนี้ย
เขามาครบแก๊งเลย
คือฉันไม่เคยเจอพีดีพูดอย่างนี้ว่าถ้าวีนามีเลือกเราเราก็ซ้อมจะพูดมีหาคู่แข่งมีรำกัน
อ่ะ
แกไม่ได้พูดตรงนะแกโคตรตรงเลยเนี่ยแหละคือฟีน
เออ
ไม่ใช่อะไรเพราะเรามาเพื่อแข่งขันอยู่แล้วแล้วเราต้องการเป็นที่หนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคนบอกว่าวีนาเนี่ยเป็นตัวเต็งรับประกันทุกจังหวัดอยากได้
อ่า อ่า
แต่ถ้าสมมุติว่าวีนาไม่เลือกเรา
วีนาไปเลือกสระบุรีไม่เป็นไร
เราก็ต้องหาตัวที่ปังกว่าวีนามาแข่งกับวีนาเหมือนกัน
ใช่
เอาพูดตรงๆ
มันมีนะ ประกาศเลยวีนาต้องเลือกสระบุรีนะครับถ้าไม่เลือกเจอคู่แข่งแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คู่แข่งคนหนึ่งที่สำคัญก็คือ
ยก
อ่ะยังไงรถดูได้นะเราอ่ะ
นี่คือหนึ่งในผู้เข้าประกวด
จักรวาลการค้า
เดี๋ยว
MUT
การค้า
ถ้าหยกลงมาเลยค่ะ 100แคมเปญ
อะ จริง ไม่จริงนะหนูเป็นผู้เข้าประกวด
100 แคมเปญ
เอาจริง
MUT สระบุรีจริง
อันนี้
100
ๆไอ้พูด
ประกาศเลย
แคมเปญ
จริง
นี่ไง
นี่ไง
ที่
ลงจริง CD เก่า
ซีดีเก่ามา confirm ไงคะ
ฝากลูกสาวด้วยนะคะคุณแม่
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือเรื่องจริงไหมจอจี้นะ
ฮะ
จักรวาลการค้ามาแล้วค่ะ
ฮะเดี๋ยว
เดี๋ยวแฟนนางงามสอบแล้วถึงเวลาไม่ลงอ่ะ
นี่แม่ค้าไลฟ์สดแม่ค้าไลฟ์สดแม่ค้าไลฟ์สดรวมกันเป็นจักรวาลการค้าค่ะ
ฝากบอสด้วยว่า200แคมเปญก็สู้ค่ะ
แม่ชิงเมียจะฝากคู่แข่งนะเพราะว่าตอนนี้ทีมพี่กบพี่กิมเขาก็เตรียมหาเหมือนกันแล้ว
ปีนี้
ปอนบอกยอมแพ้แล้วเมื่อคืน
เอาปยอมแพ้แล้วใช่ไหมคะ ภูเก็ตเนี่ยประสบการณ์10 ปี แต่เรา3คนเนี่ยรวมกันก็10 ปีเหมือนกัน
ไม่ค่ะฉันส่ง MUT แต่รุ่นปุกลุกค่ะ ปุกลุกนิ้งฟ้าใสลูกศิษย์ฉันทุกคนค่ะ
ฝากบอกถึงบรรดาอดีตทีม MUT นะคะเชียร์พวกเราด้วยนะคะรักนะ
อยากได้มืออาชีพต้องเลือกสระบุรีจ้า
เอามาที่หยกบ้างเมื่อกี้สรุปเรายังไงเราลงจริงไม่ลง
ตอนนี้งงไปหมดแล้วค่ะ
พูดไปเลยลูกพูดไปเลย
งงไปหมดแล้ว อะไรนะ
บอกไปเลยลูก
ไม่ได้ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะคะ
ถ้าลงแล้วเชียร์ไหมถ้าลงแล้วทุกคนจะเชียร์หยกทอง
เดี๋ยวขอไปเปิดดูแป๊บนึง
ถ้าลงแล้วจะกดตะกร้าไหม
ไหม
ต้องถามว่าลงแล้วจะด่าหนูไหม หรือว่าจะกดตะกร้าให้หนูถ้ากดตะกร้าให้หนูเดี๋ยวหนูขอกลับไปคิดแป๊บนึง
แล้วแม่ปีเป็นไงบ้างกับการจัดงานเรามีวางกันคร่าวๆยังมัน
ขอโทษนะคะ
เวทบอกขนาดเวที
จะเล่นใหญ่กว่าสระบุรีแกนสระบุรีไหม
เวทีเสร็จแล้ว
แรงมาก
เวทียาวเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่คะ
เวทียาว35 เมตร
ใหญ่ที่สุด
จัดบนพื้นที่เท่าไหร่คะ
จัดบนพื้นที่เฉพาะพื้นที่เวที10 ไร่ และพื้นที่การจัดงานพร้อมลานจอดรถทั้งหมด40 ไร่
มีลานจอดฮอด้วย
สระบุรีไม่มีหารค่ะ
มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์
ไม่เคยหารค่ะ
พร้อมมีเรือพายคายักระหว่างรอเข้าประกวด
แต่มีคนจะขับเฮลิคอปเตอร์มาไหม
หนูว่าถ้าเฮลิคอปเตอร์มาน่าจะเป็นโรงพยาบาล
แม่เดี๋ยวกันนะเวทียาวขนาดนี้นางงามให้ใส่ส้นสูงหรือรองเท้าผ้าใบ
ใส่ส้นสูงแต่ว่าจะบอกกันว่าพร้อมหมดแล้วทีมจัดงานมีแล้วสปอนเซอร์เข้าแล้วแล้วก็เวทีพร้อมแล้วนะคะ
คนเทนพร้อมแล้ว
คน train พร้อมแล้ว content creator พร้อมแล้ว
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกนะครับอย่างที่บอกค่ะว่ามิสแกรนด์สระบุรีปีที่แล้วรังระดับโลกนะคะ
ขาดแค่นางงาม
อ่า
ยอดดูไลฟ์สดเยอะที่สุดนะคะ
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะเรามีผัวกัน
เพราะอะไร
ถ้าคิดดูว่าสมมุติว่าคุณเป็นคนดังแล้วเลือกที่จะลงสระบุรีเท่ากับเราเสริมซึ่งกันและกัน แต่ถ้าคุณเลือกที่จะลงที่อื่น อันนี้ไม่รู้ แต่เลือกที่นี่รับรองว่าปังแน่นอน
แม่แต่แม่พูดอย่างนี้เหมือนแม่บอกใครเลยนะ อันนี้เหมือนแม่ชัดเจน
บอก
พอดีว่าดิฉันเป็นคนชัดเจนนะคะ
เลยนะ
ถ้าไม่ลงจังหวัดเราเจอกัน
เฮ้ยแรงอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวสาวๆคนอื่นจะไม่กล้ามาสมัครแล้วนะ
จริงๆเรารับหมดนะเราเปิดกว้าง
ไม่กล้ามาสมัครได้ไงเงินรางวัลตั้งเยอะ
พูดได้เลยไหม
อย่า
เยอะ
พูดได้เลยไหมพูดได้เลยไหม
เพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
อย่าเพิ่งบอกพี่ไอ้เนี่ยให้บอก
อย่าเพิ่งบอกเหรอ
เงินเยอะทุกตำแหน่งแล้วก็โอนไวด้วย
การันตีเลยแม่ชี้ฝากเชิญชวนสาวๆหน่อยอย่าเพิ่งกังวล
อ่ะปีนี้นะคะมาแบบว่าหนึ่งในตองอูทั้ง3คนมารวมตัวกันบอกเลยว่าเราไม่ได้หวังแค่มงกุฎ MUT นะแต่เราหวังมง3กลับมาที่ประเทศไทยค่ะ
เลิศ ใช่ ภารกิจจักรวาลอันเนี้ยบีฟอนเลยละ
ด้วยชื่อสระบุรีเนี่ยคือมันเวอร์อยู่แล้วเนาะแล้วคิดดูว่าถ้าไปจักรวาลจะเวอร์ขนาดไหนอ่ะ เอ้ยไม่พูดอะไรเลยอ่ะเราอย่างไงอ่ะ
ไม่กล้าพูดอะไรเลยตอนนี้ช็อกอยู่
โอเคขอบคุณค่ะ